ช่วยปู่ย่าตายายได้ โมง ดำวิญญาณที่เราแผ่เมตตาที่ทำบุญตักบาตรให้ช่วยเราได้แน่นอน ไม่มีอะไรหมายความอื่น ช่วยได้ แต่เราก็ไม่ทราบ แต่หากว่าทราบแล้วไม่พูด พระพุทธเจ้าบอกอติตังนันวากมยะอัปปกากนากตัง อติตังนันวา เพราะอดีตที่ผ่านมาอย่าไปพูดอย่าไประลึกมันเลย อย่าไปคิดมันต่อแต่ให้ลืมไปเสีย เรื่องอดีตแล้ว คิดแต่ปัจจุบันในชาตินี้เท่านั้นพอแล้ว ไม่ต้องไปคิดถอยหลังถึงอดีต แต่ใครทำกรรมฐานได้มันจะระลึกได้ ระลึกได้แล้วต้องทำใจเข้มแข็งอดทนต่อสู้ต่อไป คือความขันติธรรม อดทน ต่อสู้ พระพุทธเจ้าเราไม่ได้ถึงแปดสิบอสงไขยกำแดงถึงกับ เตชะตุเมมะปูจนาวิเวชาติพาชนะลึกเวสสันดรได้ ท่านเคยเป็นเวสสันดร บริจาคทานพระพุทธชาติสุดท้ายที่จะเป็นพุทธเจ้าคนที่จะเป็นโพธิสัตว์ที่จะเป็นพุทธเจ้าได้ต้องบริจาคทาน ให้ทานมันจะหมดตัว แต่ก็ไม่หมดเลยนะโยม ให้ทุกอย่างหมดให้สังฆาปัจจัยนะ จึงได้ถูกเนรเทศ ไปอยู่ป่าหิมพานต์ไปสร้างบารมี สร้างบารมีให้พระราชทาน ของกุมารไป ให้ทานพระนางมัทรีไป เทวดาช่วย พอให้ทานเสร็จแล้ว นี่แหละ กันแหละสักบัต เทวดามาขอ พระพระอินทร์มาขอนางมัทรี ขอ ขอเสร็จแล้ว ทั้งนางมัทรีและทางพระเวสสันดร ยอมทิ้งชีวิต เพื่อพระราชสวามีให้สำเร็จสัมโพธิญาณ ด้วยใจจริง ไม่จะเห็นแก่หน้าตา ให้ทานไปยาจก พอตกลงปรงใจแล้วเกิดพินิหาร เกิดพินิหารเลย พินิหารเกิดศักดิ์สิทธิ์ทันที เขาเรียกว่าปลงตก ให้ทานเนี่ยอย่าไป คิดว่าให้ไปแล้วเสียเปล่า จงมันตกไปเลยให้แล้วแล้วไปอย่าจดจะจำเลยพระอินทร์เห็นว่า พระเวสสันดรตัดลงใจตก นางมัทรีก็ยอม กระทั่งที่เป็นข้าบาทบริจาคติดตามพระราชสวามีมาปฏิบัติธรรมอยู่ในเขาคันธมาศแห่ง ป่าหิมพานต์ฉะนั้น แล้วก็ พระอินทร์ก็แปลงจากแต่คนเข้ากระแลแต่ฉลาดสุมหอเป็นพระอินทร์ยืนทันที ขอให้พระโพธิสัตว์เจ้าโปรดขอพรณบัดนี้ เนี่ยขอพรนี้ ทำได้แล้วได้พร พรที่หนึ่ง อาตมาก็จำไม่ค่อยได้แล้ว ให้ใจ นักโทษได้ ให้ได้ประหารชีวิต แล้วก็พรเนี่ยเงินทองที่บริจาคไปมากมาย หลายโกดเลยกลับกลับคืนมาหมดเลยใช่ไหมเป็นผลแก้วผลเงินผลทองตกขึ้นมา แล้วก็พรอันสำคัญยิ่ง ก็คือเป็นพรใหญ่ๆขอให้ข้าพเจ้าเลิกกลับคืนพระนครประชากรนี้ประสงค์กรอย่าได้โกรธเคืองข้าพเจ้า แต่ประการเลยเลยเนี่ยพรถึงจะขอได้ไม่ใช่ให้พรแล้วก็ได้พรนะต้องทำพรให้เป็นพร ต้องพระราชทานของกุมารและมัทรีได้ที่พระท่านเทศควักดวงในเนตรให้ทานได้ ควักลูกกายให้เป็นทานได้ แต่ข้อที่จริงเนี่ยมันควักไม่ได้หรอกก็ปวดแต่ใครอยากควักให้ แต่หมายความว่า แก้วตาสองข้างเนี่ยให้ทั้งลูกชายลูกสาวให้เป็นทานได้แน่นอน แต่ที่เขาจะตียังไงทีแรกก็โกรธนะ ตีปลาหน้าใคร ก็ต้องโกรธ คำจะขันจะเรื่องปฏิโก ปฏิโกบอกอ้าว ท่านพระโพธิสัตว์ให้แล้วยังจะเอาคืนเนี่ย เลยได้สติเลยก็ยับยั้งอย่างนี้มันชัดเจน หัวใจก็ให้ได้ หัวใจคือสามีปัญญา สามารถให้ ภรรยาเป็นทานได้ทันทีคือควักหัวใจออกไม่ใช่ควักจริงๆเอามีดมาสั่งใครจะทำได้ เขาเปรียบเทียบอย่างนั้น ดูเรือมิขาด เงินทองเนี่ยญาติโยมทั้งหลายเอ๋ย โดยการมาที่เราให้ทานหรือให้ใครไปหรือเขาจะโกงไปก็ตามได้คืนหมดนะ โดยที่พระเวสสันดรให้ทานชุดหนึ่งหยิบดาบ ให้หมดตัวไม่มีเหลือ ลดลาค่าลดลาที่จะต้อง ราชลดลาไปถึงป่าหิมพานต์ ปัญญาจบมาขอก็ให้หยิบให้ทั้งม้าให้ทั้งรถกลับต้องอุ้มสี่กษัตริย์ สองอาจารย์กา พระเวสสันดรอุ้มชาลี แม่มัทรีอุ้มแม่กันหา เดินทุลักทุเลที่จะต้องไปป่าหิมพานต์ใช่ไหม ต้องลำบากลำบนไหมเนี่ยความดีอันนี้เนี่ย ท่านทั้งหลายอย่าเข้าใจผิดที่ว่ามานั่งสบาย ต้องลำบากใช่ไหมเนี่ย ทนทุกข์ทรมาน ไปป่าหิมพานต์ ช้างปัจจยนาคเป็นต้นเหตุ ถ้าไม่ให้ไปนะ พระเวสสันดรก็ไม่มีโอกาสเป็นพระพุทธเจ้า ก็ไม่มีโอกาสไปเนรเทศในป่าหิมพานต์ แต่ใครถูกเนรเทศไปอยู่ป่าหิมพานต์นะ คนนั้นต้องไม่ได้กลับต้องตาย ต้องมีสัตว์ร้ายเสือโคร่งเสือเหลืองมากมายสิงสาราสัตว์ดุร้ายมาก ใครไปแล้วไม่ได้กลับแต่พระบุญบารมีของพระเวสสันดรเนี่ยสร้างบารมีมา เป็นพระราชเป็นพระชนก เป็นหลายอย่างมาเนี่ย เป็นพระเตมีบ้านทุกอย่าง จำไม่ได้ทั้งหมด แต่จำได้แน่ชัดคือชาติสุดท้ายแล้วคือเวสสันดร ให้ทานทุกอย่างไม่ได้รังเกียจทาน แต่ประการใดให้จน ชาวบ้านชาวเมือง ระคายเคืองแค้น เพราะแค้นเคืองว่าให้ช้างปัจจยนาคช้างคู่บ้านคู่เมืองไป ให้พระเจ้าคุณพ้นไข่ประหารชีวิต พระเวสสันดรที่ แต่ใครจะประหารลูกได้ ก็จะพอใจไหมเนรเทศไปอยู่ป่าหิมพานต์ พอเท็จจริงเนรเทศองค์เดียว แต่พระเวสสันดรองค์เดียวท่าน สองกษัตริย์คืออุละสองกุมารไม่ให้ไปนะ พระมัทรีไปเวสพันก็ไม่ให้ไป เนรเทศองค์เดียวแต่ตายองค์เดียวไปตายดับนะ พระเจ้าเป็นของใคร พระบุตรดี ท่านก็ไม่รักลูกหรือ ก็รักลูกด้วยกันทั้งนั้นน้ำตาร่วงโศกาลัย ด้วยความจำใจก็ต้องเนรเทศ พระเวสสันดรเพราะเหตุดังกล่าวมา นี่แหละมารไม่มีบารมีไม่เกิด เราเกิดไม่ได้ ขอฝากไว้ มารเนี่ยตัวนี้เดียว ถ้าไม่มีมารนะไม่มีอะไรขัดขวาง โยมจำไว้ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จแน่แพ้มาร แพ้มาร โดนบันดาลไม่ได้ เนี่ยช้างปัจจยนา เมืองหนึ่งคริงพลา เมืองอะไรหลายอย่างเมืองไกกุชก แล้วก็เมืองหลายเมืองก็จำไม่ชื่อไม่ได้ ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล กระทั่งรักษาโบสถ์ทั้งพระเจ้าแผ่นดินนุ่งขาวห่มขาวฝนก็ไม่ตก เนี่ยทำให้ร้อนใจ ทำอะไรอะไรไม่ทั้งเด็ดทั้งนั้นรักษาอุโบสถมาหลายวันฝนก็ไม่ตก ทำไมก็ไม่ตก นี่แหละเป็นเหตุเป็นมาร ให้ก็มาขอสร้างปัจจยนะ พราหมณ์ ก็มาทำนายชายช้าให้พระเจ้าแผ่นดินในเมืองนั้นฟังว่า พระพุทธเจ้าค่ะ จะทำยังไงรักษาโบสถ์ก็แล้ว รักษาศีลก็แล้วฝนก็ไม่ตก แห่นางแมวก็แล้วแห่อะไรทุกอย่างไม่ตกก็เหตุใด ถ้าจะเป็นไปได้ต้องตกแน่ขอให้พระองค์นำราชทูต ให้พราหมณ์ทั้งหลาย เกิดแปลงเป็นยาจกยังมีพกไปขอ ข้าพเจ้านาต่อพระเวสสันดรให้จงได้ นี่แหละเป็นเหตุอันนี้ทำให้พระเวสสันดรต้องสำเร็จมรรคผล เขาไปขอมา ชาวเมืองก็เกลียดโกรธโกธามากมายแต่กองโกรธมาก ถ้าอย่างอื่นไม่เป็นไร แต่ช้างปัจจยนาช้างผู้บางผู้เมืองเนี่ยเป็นของประชาชน อยู่แล้วก็ฝนตกเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรไปอยู่ที่ไหนก็ดีที่นั่นก็ขอประทานโทษคนที่มีสติปัญญาอยู่บ้านใครบ้านนั้นมีความสุข คนที่ไร้สติไร้ปัญญาอยู่บ้านใครบ้านนั้นเจ๊ง ไม่เอาไหนเอาเรื่องไม่เอามาเด่นไม่มีความสุข คนที่ดีในปัญญานั้นจะเหยียบบ้านใครก็เป็นมงคลนะมันพระเวสสันดรฉะนั้น อันนี้ก็เป็นแง่คิดให้แก่โยมฟังด้วย บรรลุได้แน่นอน เนี่ยลำบากลำบนแสนจะลำบนจะลำบาก แต่สามีภรรยาจะเป็นคู่เดียวมาตลอดไปไม่ได้ มีคู่เดียวคือปาจิตกุมารกับแม่คุณหญิงอรพิน เทวี มีคู่เดียวเรียกว่าเรื่องชายจริงหญิงหญิงแท้เป็นผู้แก่มามีชายมีคู่เดียวในโลก ทุกคนเนี่ยไม่มีคู่เดียวไม่ได้ เราทำบุญกันมาหลายชาติหลายกาปหลายการมาคนนี้ไปอยู่กับคนโน้นคนโน้นไปอยู่คนนั้นเยอะบุญคนโน้นเลยบางคนก็มีผัวหลายคนที่มีเมียมาหลายคนในปัจจุบัน เราจะว่าอย่างไร มีคู่เดียวคือพระพุทธเจ้าเท่านั้น กับพระนาง อรพินเทวีปาจิกุมาร อรพินเทวีสามารถ จะกลายเพศเป็น ผู้ชาย บวชเป็นพระราชสำเร็จมรรคผล แล้วสึกจากพระราชก็มาอยู่ กับปาจิกุมารแล้วก็อนุชาติแล้วก็สิ้นชาติสิ้นภพไปตามลำดับมาสร้างบารมี นี่แหละถึงเรียกว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดประเสริฐไม่ได้ อันนี้ชัดเจนนะ คนเราเนี่ย เหมือนข้าราชการถ้าจะย้ายนะ ต้องวิ่งเต้นเลยเนี่ยไปอยู่อำเภอไม่ดีไปอยู่จังหวัดก็ดีคิดจะเอาแต่ของของดี ที่การที่เขาสร้างเช่นอำเภอที่เขาสร้างไว้เจริญนะ จังหวัดที่เขาสร้างไว้เจริญเนี่ยชอบย้ายไปอยู่ตรงนั้น แสดงว่าจากเมืองอะไรไปตรงนั้นใช้ไม่ได้ ไม่มีบารมีเลยนะ ถ้าเราไปอยู่ที่อำเภอที่แรงแคงไปสร้างให้มันเกิดเจริญขึ้นมานั่นแหละถึงจะมีบารมี บางจังหวัดที่แย่แล้ว ผู้ว่าการจังหวัดย้ายไปเมืองแย่ๆแล้วก็ไปปรับปรุงเมืองให้เจริญรุ่งเรือง เช่นสุพรรณบุรีเนี่ยเขาทำให้เจริญรุ่งเรืองมาเพราะอะไร ไม่ใช่ว่าย้ายไปเฉพาะเห็นว่าเมืองไม่ดีอำเภอจังหวัดไม่ดีย้ายยิ่งต้น ไปหารัฐมนตรีบอกไม่เอาเอาเงินไปยัดไปจังหวัดที่เจริญไอ้คนนั้นเลวมาก แสดงว่าไม่เคยสร้างในคิดจะไปเอาของเขา เหมือนอย่างเขามาขอลูกสาวมีอะไรบ้างมีหนังสือไหมมีแม่ไหมคิดจะเอาเขาอย่างเดียว คิดจะไม่สร้างบารมีให้กับตัวเองหรือบ้างหรือประกันได้ อันนี้แง่คิดนะ ฝากให้โยมคิดเท่านั้น แต่คิดไม่ออกก็น่าที่ได้เวลาที่มีประโยชน์มากเหลือเกิน ขอฝากไว้ วันนี้นึกได้ยังไงก็จะพูดให้ฟัง ขยมอ่อน เมื่อคือระลึกค่ะ ฆ่าเขาตายนะ เขาก็ไปเกิด ไปเกิดวันนี้นึกบอกเลยจากกรรมฐานที่นั่นมันตระกูลนั้นอยู่ตรงนั้นตรงนั้นแล้วจริงด้วย อาตมามีเรือโยมไม่หลับ ก็เลยโยมไป ไปก่อนถามเขาเรื่อยไปในแต่ผู้เบี่ยง แล้วก็ไปบางซ้าย แล้วไปผ่านขลับ แล้วเข้าคลองสุพรรณบุรี ไปจอดแล้วก็ถามเขาเขาบอกเนี่ยบ้านเนี้ย แต่เขาก็นิมนต์ขึ้นบ้านพอดีนะ แต่ก็เล่าข้าวความกันมาตลอดบ้านนะ โยมอ่อนเอาเอาสตางค์ให้เขาห้าร้อยบอกโอ้โหขอประทานโทษนะอย่าว่าหาดูถูกดูหมิ่นนาเขามีก็ห้าร้อยล้านรวยมหาศาล เขายังให้ของเรามาเข้าวัดเข้าวาเยอะเลยเต็มเรืออะไรมาเลย นี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย เหตุการณ์เป็นความจริง ก็ขอยืนยันให้ท่านทราบ ไอ้ยิงเขาตายแต่คนนั้นที่ยา ไอ้ที่ยาใจบุญนะ มันรับของเฉพาะที่มันจะมากินยานอกนั้นมันก็ทำบุญเหมือนกัน บุญเท่านั้นเขาก็ทำ ก็มาตอนหลังเขาก็สร้างความดีแต่ไปกินยาฝิ่นนี่มันจะคนชั่วนะ เอาแก่ลงสือก็เยอะเขากินยาฝิ่นเยอะแยะไปแต่ไม่จะกินยาบ้าเหมือนยุคยุคใหม่สมัยนี้มันเลวมันแย่มาก ยาฝิ่นนี้ทำให้สมองดีเขาดีไปอย่างนั้นแต่อาตมาก็ไม่เคยหรอกเขาเล่าให้ฟังอย่างนั้น เพราะงั้นสรุปคือความ โดยที่พระเวสสันดร ให้ทานเท่าไหร่ แล้วก็พรเนี่ยสำคัญมาก ให้อินให้พร เนื่องจากอานิสงส์ให้ทานธรรมสีได้ มันได้โตเครื่องกระเท่าปัญญาตกมันมีพกก็พระอินทร์แปลงมา ถ้าพระอินทร์ แปลงที่พระอินทร์พระอินทร์ถ้าไม่แปลงมาเป็น ยาจกมาก่อนเดี๋ยวพระเวสสันดรจะไปให้ใกล้คนเลวๆ ของดีต้องอยู่กับคนดี ของดีไปอยู่คนเลวไม่ได้จึงต้องรีบตัดหน้าไอ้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 ยาจก แปลงมาเป็นยาจก แปลงมาตาเท่าตาลามาขอ มาคือตกลงไหม แหมคำมาตกลงพระเวสสันดรตัดใจ กระทั่งเป็นเป็นมเหสี แล้วก็มเหสีคือ นางมัทรี เป็นข้าบริจาคอุตส่าห์ติดตามทุกยากลำบากกันมาแท้ๆต้องออก ไปหวังพระโพธิญาณ อย่างที่ว่าเราเรียนฟังเอหิตากาเจ้าพ่อเอ๋ยขึ้นมาเถิดลูกเอ๋ย พ่อหวังพระโพธิญาณนะ อย่าไปคิดแหนงแคลงใจแต่ประการใดเลย หลังจากมาที่จะขึ้นจากสระเนี่ยเป็นคาถาดีนะใครไปท่องมาเถอะดี เอหิตากาเจ้าพ่อเอ๋ยประชาลีชุดที่วงมันนี้เลยคือพระองค์มันเพียงรักแต่โพธิญาณแต่ไม่ชัด ขึ้นมาจากสระเถิด อย่าได้หนีพ่อไปเลย พ่อหวังพระโพธิญาณนึกว่าช่วยพ่อให้เป็นสำเภาทอง รองรับแล่นผ่านฝ่าคลื่นลมไปสู่ ฝั่งฟ้าเหมือนพระชนกเท่านั้น นี่อันนี้ก็ฉันใดก็ฉันนั้น ไม่ใช่เรื่องเหลวไหล แต่ใครจะทำได้ไหม แต่ถ้าขอขอสามีจะให้ไหมจะขอภรรยาจะให้ไหมก็คงไม่ได้หรอก ก็คงไม่ให้ ขอลูกก็คงให้ไม่ได้ อันนี้ก็ แม้ยากตัดใจยากมาก แต่พระเวสสันดรตัดใจได้ทุกหมดทุกอย่างแล้วแต่ได้คืนหมดเลยนะ ขอพรจากพระอินทร์ ได้อานิสงส์จากพระราชทานของกุมารหนึ่ง สอง ได้พระราชทานพระมัทรี ต่อยาจกคือพระอินทร์ พระอินทร์ก็อนุโมทนาให้สิ่งให้พร ขอพรมาเถิดพระเจ้าค่ะ ทศพรก็มีพรสิบประการ นี่ การนี้การสักบับก็มีพรแปดประการ ข้อนี้ข้อสำคัญอยู่ข้อ ข้อที่ว่า ให้ชาวเมืองเกิดเคืองให้หายโกรธ คิดว่าพระเวสสันดรตายไปหมด ไปอยู่สิงสาราขาดกลายเป็นสามัคคี เห็นไหม ให้ ให้สองกุมาร สิงสาราสัตว์ไม่กัดกันไม่กินกันไม่ฆ่าสัตว์ เห็นไหม ทานอันนี้สำคัญมากเรียกว่ามหาทาน มหาทาน ได้บุญได้การการกุศลทุกคนเนี่ยตัดใจไม่ค่อยจะได้กำลังนะจะให้ทาน อาตมามานึกดูเออ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหัวอดนี่จริงแน่นอน ยิ่งไม่ให้ยิ่งไม่ได้ ไม่ให้ใครใครจะได้อะไร คิดเวลาจะไม่ตาย ไปอยู่ที่ชาติไหนก็ติดตามเราไป พรอันสำคัญคือถูกในประเทศกลับไม่ได้เนี่ย ในประเทศแล้วกลับไม่ได้คืนคำไม่ได้ แต่ขอพรจากพระอินทร์ได้ พระอินทร์ก็ขอบอกให้ขอพรมาพระเจ้าค่ะ ให้พรพระโพธิสัตว์จงรับพรนะ ก็ให้กลับคืนพระนครให้ชาวเมืองที่โกรธเคืองหายโกรธหายเคือง และขอให้ฝนบกระพัด ผลแก้วผลเงินและทองตกมาใหญ่ที่ให้ทานไป ตกหน้าบ้านใครให้บ้านนั้นเป็นเจ้าของ ไม่ต้องโกรธไม่ไม่ต้องแย่งกันเลย ทานที่ให้แล้วกลับคืนมาได้แน่นอน ขอฝ่ายโยม คิดด้วย นั่งกรรมฐานจะได้คิดจะได้คิดหนอคิดหนอจริงแน่หนอจริงแน่หนอ ยากแล้วจริงหนอมารผจญหนอมารผจญหนอ มารผจญ ตลอดกาล มารไม่มีบารมีไม่เกิดประเสริฐไม่ได้ แต่คนไหนไม่มีมารคนนั้นใช้ไม่ได้ ไปไหนเอาสบายอย่างเดียว เอาสบายอย่างเดียวไม่มีมารรับรองท่านจะไม่ปลอดภัยท่านจะมีแต่เสนียดจังไรตลอดกาลมารนั้นทำให้เราดี อาตมาเพิ่งพูดให้โยมฟังมานานกลับหาว่าเราพูดไม่ดี โยมวันไหนโดนด่ามากวันนั้นเป็นมงคล มาร วันไหนโดนป้อยอก็เลี้ยงใครเราโดยไม่รู้ตัว เราหลงเชื่อเขาจะมามานะจะเสียท่าเสียทีต่อมาแล้ว ขึ้นมาย่อป้อยอกับเรานะระวังให้ดี เขาไม่รักเราจริงเขาจะเอาของเรา เนี่ยข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ขอฝากให้ฟัง เมื่อไรระลึกเสมออย่าขาดสติอย่าขาดสติท่องไว้ อย่าเสียสติอย่าขาดสติเสียสติไม่มีสตังค์ เงินทองหมด ไม่มีโอกาสดีอย่าไปโลภมากอยากได้ของเขา ไม่โลภแต่ได้ ยิ่งให้ยิ่งได้เอาตามตรงนี้ไป ไม่ใช่อยากได้ของเขาไม่ใช่เป็นของเรา ถ้าของเราก็รักษาไว้ไม่ใช่โลภ ที่เจ้าสอน บางคนก็จะผิดอยากมีเงินมีทองเป็นของเราเองแต่เป็นของเราเองเนี่ยก็เป็นโลภอีกแล้ว เป็นโลภะไม่ใช่เนี่ย หากินมาด้วยความสุจริตหากินมาด้วยความเหนื่อยยากหาเพื่อกลางน้ำได้มาด้วยปัญญา ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงอันนี้จะเป็นโลภอย่างนั้นโลภะด้วยอะไร โลภะมูลจิตแปดโทสะมูลจิตสองโทสะมูลจิตสอง ไม่ใช่อย่างนั้นโลภอยากได้ของเราที่ไม่ได้เป็นทุจริตผิดศีลธรรม เขาเป็นฝ่ายดีเป็นกุศล โลภอยากได้ของเขาไม่ใช่เป็นของเราเป็นอกุศล เท่านี้เองนะ เป็นความหมายสั้นๆโดยไม่อยากนัก ตอนนี้ก็เป็นเวลาสมควร ก็ฝากให้คิด ให้เรามีสติอย่าเสียสติ ถ้าขาดสติท่านจะเสียสติ ท่านจะไม่มีโอกาสที่จะคิดดีคิดแต่ทางที่เอาแต่ใจตัวเอง ถ้าเรามีสติแล้วจะคิด โดยพินิจโดยพินิจพิจารณาด้วยเหตุผลข้อเท็จจริง จะลำบากแสนลำบากยังไงก็ทนลำบากยากเย็นลำเค็ญใจนี่แหละถึงจะได้เป็นพระเอก นางเอกในเรื่องละครชีวิตโดยละคร จะเห็นได้ว่าพระเอกลำบากไหม นางเอกลำบากไหมไอ้ตัวโกงตัวโถงเสริมตัวเลวตัวลาตัวมารแท้ มารไส้ มารหมั่นไส้ มารร้ายมารไม่ดีไม่มีปัญญา ไร้เหตุผลดังที่กล่าวมาข้างต้นทุกประการที่ธรรมาเนี่ยซึ้งใจเรื่องจังหวัดพิจิตร จำได้มาจนทุกวันนี้แต่เขาก็ตายไปแล้ว แล้วเขาหมายพระทานให้ลูกหลานมันนี้หมด มันมาจากไหนมาจากภาคใต้นู้น มันเป็นญาติกันในชาตินั้นนะไม่ แต่มันปู่ของไอ้บ้านนี้ที่เขามาสกุลให้ทุกปีนะ เนี่ยเราไปเกิดแล้วไปเกิดแล้วมันอิ่มเลยไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นทำไปเถอะให้ปู่กับย่าตากับยาย ถึงจะเกิดแล้วก็ไม่เป็นไร เกิดแล้วเขาก็ได้ เราก็ได้กตัญญูกตเวทิตาธรรมคนที่ไม่มีกตัญญูกตเวทิตาธรรมไม่มีความเจริญนะ อย่าอย่าคิดอย่างนั้นบางคนเนี่ยเป็นเป็นคนชาวพุทธ เคยมานั่งกรรมฐานแต่เราจะเอาชื่อ พอไปชอบพระอิสลาม ไปชอบพระอิสลามนะ อิสลามรักมันโดยหมดตัว ทิ้งศาสนา ทิ้งพ่อทิ้งแม่ แม่บอกว่าไอ้ยกเลิกเนี่ย อาจจะรักเราจริงเอามากระทืบได้ไหม แต่พูดนั่น เราให้พระองค์เอามาเหยียบแล้วไปโยนน้ำไป เพื่อมันอยู่ตรงนั้นมันถ่ายรูปไว้ แม้สามารถทำได้ เราเกิดกันมาเนี่ยมันไปเหยียบ เราที่ยังรักที่ยังกล้าว่าเออเป็นลูกศิษย์ที่ดี เรียนจบปริญญาโทจุฬา ผู้หญิง แล้วก็พระห้าพระองค์พระสุโขทัย สวย คือไปเดินทุเดินได้มา ให้ไป เอาเหยียบเขาเลย เพราะรักอิสลาม เลยเจ๊งไปเลย แล้วนี่ยังอยู่หรือตายเราก็ไม่ทราบเนี่ย เหยียบไหม เป็นไปได้ไหม ไม่น่าฆ่าพ่อเลย แล้วก็ เหยียบย่ำศาสนา ถ้าจะดีด้วยกันนะต่างคนต่างนับถือไม่ได้เลย แต่ทำไมถึงไปทำกันเช่นนี้ เราไม่เคยเหยียบย่ำศาสนาได้ มันเป็นเรื่องที่เราต้องประทับใจ แต่มาทุกวันนี้ ก็ขอฝากญาติโยมมามีกรรมฐานเราก็จะได้ กำหนดจุดได้ ไม่จะโกรธมันเขาก็บาปเขาเอง เดินมาเขาไอ้สามีอ่ะ ง่ายเสียเสียขาไปเลย อิสลาม แล้วตัว นางคนนี้ ต้องเรียกนางคนนี้ ไม่มีงานทำเลยก็เยินแย่ไปตามตามกันไม่มีกตัญญูกตเวทิตาธรรมเลย เราสอนไปยังไอ้ดีวิชาจบทั้งปริญญาตรีประกาศจากทุก จากจุฬา เลยจะกลายเพศเป็นอย่างนี้ไป ถ้าจะให้ดีต่างคนต่างนับถือเอาไม่ได้เลย จะทำเป็นอย่างนี้ด้วย อันนี้ก็หมดเวลาแล้วก็ตั้งใจเดินจงกรมกันต่อไปในบัดนี้ให้ข้อคิดนะ มารโม่สามตัวไปดับ แล้วก็นั่งกรรมฐานจะรู้ว่าโม่งดำคือใครโม่งแดงคือใครโม่งขาวคือใคร ใครประหลาดสวมหน้ามาเราไม่เห็นตัว คือบุญกุศลของเรานั่นเอง อ่ะจัดการเดินจงกรม